มาเร็วมา มา มา มานอนลง นอนลง มาแป้งมาแป้งมา นอนลงดิ นอนลงเร็ว นอนลงมามาแป้งมานี่มา ก็อาบน้ำฮะอาบน้ำแล้วไปเล่นดินนะครับเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ ไม่ใกล้กัน โอเคครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ มาพบกับควาญแสบ Channel แบบไลฟ์สดนะครับ เอ้า ใคร ใครเหยียบสายยางอ่ะ เนี่ยต้องอาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อนเที่ยว ก็เหมือนคนเรานะครับ โอ้ อาบยังไงเนาะ ดูวิ่งนี่ แต่กลับมาอยู่บ้านก็เริ่มอ้วนแล้วครับป๋าไม่เอาไม่เอา ไม่เอา กินน้ำยังฮะ กินน้ำยัง บดสูงนี่ จุงงไง ทำความสะอาดนะครับ ปลาลำปั๊มปั๊มปลาลำปั๊ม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 ปลาลำปั๊มปั๊ม เขาเป็นช้างที่ มีเสน่ห์มากครับช่วงนี้ ไปที่ไหนนะฮะ ไปที่ไหน ก็ได้แต่เงินได้แต่ทองครับช่วงนี้ เหมือนจะไม่ได้อะไรฮะก็ เวลาไปที่ไหนถ้าเป็นตัวผู้นะถ้าเป็นเพศเป็นพลายนะครับ สงสัยจะแบบ โคตรมีเสน่ห์เลยครับ นี่ขนาดเป็นเพศเมียนะฮะ เป็นช้าง ตอนเล็กๆนะฮะนิสัย แบบ ที่แบบ ไม่เอาไหนฮะพอโตมาโอ้โหเป็นช้างคนละ คนนี้กันเป็นช้างที่ มีนิสัยดีฮะ แป้งมามาเนี่ย มานี่มาทั้งหมดเลยเร็ว มาเร็วมา โอ้ย กูสะดุดล้ม มา โอ้ ดูครับดูกลิ้งแล้ว อยากกินน้ำเหรอ ฮะ มา ชีวิตประจำวันฮะถ้าเรามีเวลาว่างนะครับก็ ประมาณนี้ฮะเราก็พาเขาเดินเล่นครับ ก็เป็นการทบทวนคำสั่งเป็นการคลาย ผ่อนคลายฮะทั้งช้างทั้งคนนะครับช้างก็ผ่อนคลายคนก็ผ่อนคลายบางทีเรามีเรื่องเครียดๆมาฮะ มีเรื่องที่จะ คิดมากมาเวลาพา เขาไปเที่ยวไปเดินเล่นฮะเราก็ได้ผ่อนคลายทั้งสองฝ่าย มาดูกันว่า นู่น ชุบแป้งทอดยังไงมา แป้ง เนี่ยดู คอมเมนต์มา อ๋อนี่ดูตัวเล็ก สวัสดียามบ่ายจ้าหญิงห้อยผู้น่ารัก โฟกัสที่หญิงห้อยเขาให้เอาหญิงห้อยมา เดี๋ยวแป๊บนึง มา ไปเดินเล่นกันมานี่มาถุงกันมาไปมาไปทางนี้ มาเร็ว พี่ต๊อบไปข้างหน้าเลย พี่ต๊อบไม่ยอมไป เบาไม่เอาเดินเร็วๆเนี่ยไม่เอา ปลาละหล่ำปั๊มปั๊มปลาละหล่ำปั๊มปั๊ม เบาเบาเบา
ไปทางไหนกัน
ไปก่อนเลย ก็พาเดินเล่นนะครับ นี่กินหญ้าเล็มหญ้าไป ดูกินหญ้าข้างรั้วไปกินหญ้าข้างรั้วไปเดินไป แป้งเบา เบานี่ โอ้ ก็เป็นการ ร้องอะ นี่เก่งมากครับดูดิ เป็นช้างที่ ใช้งวงแบบไม่มาทางนู้นทางนู้นเดี๋ยวลูกตกสระ ไปทางนี้ มา ขวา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 แล้วขวาขวาขวาตึ้ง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 เต้นให้ดูหน่อยได้ไหม เดี๋ยวให้ มา ซอยเนี่ยฮะซอยทั้งซอยอะเป็นของพวกเราฮะ ไม่มีใครกล้ามายุ่งฮะซอยทั้งซอยเป็นของแก๊งเราฮะ นู่นฮะมาแล้วหนึ่ง มา หยุดหยุดเบา ไป มาเดินนะ ทางนี้ทางนี้ โอเค ดูกล้องดูกล้องพี่ต๊อบ ไล่จับ ไล่จับแต่ช้าก็เหนื่อยแล้ว เป็นการเลี้ยงช้างแบบประหยัดต้นทุนนิดนึงนะเพราะว่า ได้ผ่อนคลายด้วย มาด้วย เอา นี่ขนาดอาบน้ำนะ ตะกี้มี FC บอกให้ถ่ายน้องห้อยน้องห้อยพยายามถ่ายยายห้อย ปรำประรำปรำปำจุ๊บหน่อยเร็วจุ๊บหน่อย นี่มาดูได้นะครับ ว่าเขากินยังไงฮะ ขนาดเขามีลวดหนามนะครับเขายังล้วงเอามากินได้ก็แปลว่าเก่งมากครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมตอนนี้เรากำลังไลฟ์ ก็ชมไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ มา ตอนนี้ยายห้อยเป็นหัวหน้าแก๊งฮะกำลังนำทีมเรา มา เลย มา เอา ต้องเช็คฮะต้องเช็คว่ารถผ่านไปผ่านมาไหม มา เดี๋ยวกระแพงเขาพัง ปะ ไม่เอานี่เห็นไหม มาได้มา มานี่มานี่ มาปะไม่เอามา ได้ไปลงทุกแล้ว เดี๋ยวเราจะลงทุ่งนาตรงนี้ฮะ เพราะว่าจะได้ไปกินขอบคะนาว เดี๋ยวเรากำลังหาที่อยู่ฮะเพราะว่า จะได้ไม่รบกวน เส้นทางของชาวบ้านเท่าไหร่ เดี๋ยวนะ น้องน้ำหอมหญิงห้อยน่าเอ็นดูที่สุดในซอย ครับผมครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสนุกเลยใช่สนุก มา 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 ไป มาเร็ว มาบ้าน มาเลย มีชาวบ้านที่ขับรถมาฮะไม่กล้าหนีแล้ว เดี๋ยวก็ดูนะฮะว่า เดอะแก๊งของเรา เดอะแก๊งของเราจะไปทางไหนมานี่มานี่ มา ก็ต้อมก็มาทางนี้หลบ มันจะได้ไปตามต้อมพาไปนู้นมันก็ไปนู้น มา ดูเขาจะเล่นดินไหมครับ สักครู่สักครู่ มา ไม่เล่นฮะเขาจะกิน โอ้ม้าอยู่นู่น ถ่ายเราแต่ข้างล่าง ไม่เอาพี่ถุงทองรูปหล่อมาด้วย พี่ถุงทองกำลังเข้าคอร์ส ปรับปรุงนิสัยอยู่ครับ ก็ ตอนนี้เราก็พยายามประคับประคองนิสัยเขาให้เป็นช้างที่นิสัยดีฮะ เขามีช่วงหนึ่งฮะที่เขาไม่ชอบน้องน้ำหอมฮะ ก็ เขาก็ดูเหมือนแบบ แสดงออกเกินไปฮะ ดูตัวเล็กฮะ ตัวเล็ก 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 ตัวใหญ่จะกินฮะ ตัวเล็กก็จะเล่น วันนี้ก็มารับจ้างพรวนดินที่ทุ่งนานะฮะ กินด้วยเล่นด้วยฮะ ตามภาษาช้างก็ เป็นภาพที่น่ารักน่ารักนะครับ ยิงห้อยจ่าฝูงหน้าอุ้มที่สุด <laughs> อุ้มไม่ไหวแล้วครับ อุ้มไม่ไหวละ แน่ตัวแน่แน่ บอกแกไปทางนี้นี่ไล่ไปเลย ตัวเล็กตัวเล็ก ดูฮะเล่นดินกับแม่แล้ว อึ๊บ ตามต้องเฉียงเฉียงนะ เดี๋ยวดินเข้ากล้อง โอ้ยิงให้ยิงให้เดี๋ยว กลิ้งนะฮะกลิ้งละ สงสัยจะดีใจนะครับที่ได้ วิ่งเล่นฮะได้เที่ยว สวัสดีนะครับ สาวๆได้ออกเดินน่ารักจังครับ ขอบคุณมากครับยาย ครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมเรา เชือกใหญ่กินนะเชือกเล็กก็จะเล่น นู่นนู่นหัวขมำแล้ว นู่น ยิงห้อยจากฝูงน่าอุ้ม น่าอุ้มจริงๆฮะแต่อุ้มไม่ไหว ทางนี้ตรงนี้พี่ตองก็แอบ ท่านใดที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ท่านใดที่มีเพื่อนมีฝูงฮะก็ช่วยแนะนำ เพื่อนฝูงด้วยนะครับว่า มีครอบครัวน้องน้ำหอมอยู่ที่นี่นะครับ มานี่นะ นู่น เล่นดินไหมคุณเล่นดินไหม เล่นไหมเอาดินไหม ถุงเงินมาแน่ มาเร็วมา เร็วถอยมา ถอย มา ไป นี่กินตรงนี้เอา มา ไป หาที่เล่นฮะหาแต่ที่เล่นไม่ มาแป้งมา เอา โอ้รูปูเยี่ยเลยตอน ใช่ไหม
ครับ
ฮะ ใช่รูปูไหม
แม่นครับ
ฮะ
แม่นอยู่
หลายรูเลยฮะรูปูครับ มาดูว่า เขาชอบแบบทำท่าจะกินนมฮะแต่น้ำนมไม่ใช่มีฮะ เป็น คือเขาเล่นนะครับเขาเล่น ไปดูว่ามีนมไหมพี่ต้อม นู่นไปละ มีนมไหมพี่ต้อม ทุกคนมีนมไหม ดูเล่นโคลนเฉยพี่ต้อมระวัง ดูเล่นดีนะ ก่อนสบาย ก่อนสบายเลย ใส่รองเท้าจับ จะไปไหนกัน อย่ากลับดึกกันนะสาวๆ ไม่ไปไหนฮะ ก็เล่นบริเวณบ้านนะครับ ข้างๆ ก็คือพามาเล่นดินเล่นโคลนตะกี้อาบน้ำให้แล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยดูว่า ยายห้อยเนี่ย เขาจะเล่นไหม นี่ นู่นแปลงเล่นสมอมแมมเลยครับ นู่นพาลูกเล่นแล้วครับ พาลูกเล่นแล้ว เฮ้ย เพื่อนนะจ๊ะ ต้องอยู่ห่างๆนะฮะ กล้องเพราะว่า เดี๋ยวโคลนฮะจะกระเด็นมาโดนนะครับ ไม่ใช่รูปูจะหายหมดบ่วันนี้ กินด้วยเล่นด้วยนะครับ ตามภาษาช้างนะครับ ซุ่มซุ่มมีปืนแล้วซุ่ม สวัสดีพี่นรินทร์จ้านะจ๊ะนะครับ สวัสดีจ้าพี่ต๊อบจับนิ่งๆดิสวัสดีจ้าแม่หญิงห้อยคนสวยครับ สวัสดีครับ หญิงห้อยเริ่มปีนแล้วนะครับ ลวดหนาม ไป ถอยถอยถอยมา ถอย ถอยมา มา มาแป้งมาเช้าอื่น มา มานี่มามา มา มาเร็วมามาแป้งมา มาเร็วมา มาเลยมามาถึงแล้วมา เดี๋ยวพี่ต้อมพาไปกินนะ วิ่งทุ่งนาวิ่งวิ่ง หน้าแดงแล้วนี่ เอา พี่ต้อมขึ้นไปอยู่บนก็ได้ นะ เสย ไม่ไม่ เงินมีเขาไอ้มันรับ ไปไหนฮะไปไหน ติดตามเดี๋ยวผมพอถ่ายต่อดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยว นี่เขากำลังมาหาที่มี หญ้านะครับอาตาจัดลายๆหน่อยนะครับเพราะว่า น่ารัก น่ารักน่ากอดจุง โอ้โหตอนที่ น่ากอดก็น่ากอดนะฮะพอโตขึ้นมาเดี๋ยวอ้วนตุตาก็ไม่น่ากอดแล้ว สวัสดีจ้าน้องนรินทร์สวัสดีครับทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับ ป้า รู้เขาหาอะไรฮะ อันนี้เป็น ข้างๆบ้านนะครับ อย่าห้อยอยู่ด้านล่างฮะอยู่ใต้ท้องแม่แป้งนะครับนุ่น ถู ถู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  ดูฮะ น้ำหนักเกือบ3 ตันนะฮะถูอะไรก็จะ แรงไปหมดนะครับ ตื่นกลัว นู่นฮะ โอ้ ครอบครัวตัวยุ่งฮะ เสียดายที่ไม่มีป่าครับไม่มีแม่น้ำเนาะ ก็ เสียดายมากๆครับผมชอบป่ากับชอบแม่น้ำครับ อย่างน้อยก็ได้ไปวิ่งเล่นอย่างน้อยก็ได้ไป ถูต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็บ้านเราไม่มีป่าเลยไม่มีแม่น้ำเลยนะครับ ท่านใดที่ผ่านมาจังหวัดสุรินทร์นะครับจังหวัดสุรินทร์ก็ ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับมาเล่นกับ ครอบครัวน้องน้ำหอมได้นะครับ ฝากด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับนู่นฮะ ไปคุยอะไรกับแม่ถุงเงินก็ไม่รู้ครับ <laughs> นู่น นู่นนู่น นู่นฮะ ไปเล่นกับแม่ถุงเงินนะฮะ ตอนนี้เขาติดยายนงรักนะครับ แต่เรา บุคลากรไม่พอฮะเวลาปล่อยมามันจะวุ่นวายครับกลัวจะไป โดนเข้าของเกะกะขวางทางฮะเราก็เลยปล่อยทีละ เชือกสองเชือกนะครับ นี่มาแล้วครับ <laughs> วิ่งตุดแลบเลย โอ้เนี่ยเขาเรียกว่าช้างน้อยวิ่งนะครับ นู่นนะ โอเคนะครับท่านผู้ชม ท่านใดที่ติดตามพวกเราก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ที่รักและเอ็นดู ครอบครัวเรา ก็ฝากติดตามต่อไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ช่วยแนะนำต่อๆด้วยนะครับ ว่ามีครอบครัวน้องน้ำหอมอยู่ที่นี่นะครับ มาดูช่องควาญแสบเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ พอดีเลยแต่มันหลอดปุ๊บ ต้องไปเสียบแบต